คิดถึงรถรีบิว คิดถึงกำนันอู๋ ส.บริสุทธิ์ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับกำนันนะครับ และทีมงาน ส.บริสุทธิ์ วันนี้เรามาเตรียมความพร้อม ส่งมอบ ISUZU DECA รีบิวพรีเมียมยาง เก้าร้อย ช่วงล่าง สิบ ตัน ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คันนี้จุดขายหลักก็คือเรื่องของหัวเก๋งนะครับ เป็นรุ่น สาม ใบปัดนะครับ สังเกตที่ปัดน้ำฝนมี สาม อันนะครับคัสซีนะครับ ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของเราก็คือซับใน สอง ชั้น ดามล่างดามบนหนาเซนครึ่งนะครับ กันชนนะครับ หุ้มเลสให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความสวยงาม ทะเบียนพร้อมนะครับ ออกไปลุยงานได้เลย ป้ายเสียภาษีใบตะแกรงครบนะครับ ตอนนี้ถ้าจะติดตะแกรงต้องขออนุญาตนะครับ ตามระเบียบใหม่นะครับ ถ้าท่านไปติดตั้งโดยพลการอาจจะโดนปรับได้นะครับ ก็เตือนเพื่อนๆไว้สักนิดนึง ชุดกระจก ชุดไฟหลังคานะครับ แก้ม กาบประตู กาบต่อประตู ยางใหม่ กระทะใหม่นะครับ เป็นกระทะชุบ สี่ ใบนะครับ ดำสองใบ ภายในนะครับ เรารีเซ็ตให้ใหม่นะครับ เนื่องจากหลังคาเนี่ยครับ มาจากญี่ปุ่นแล้วโดนเจาะรูใส่ลำโพงมากำนันก็เลยออกแบบใหม่นะครับ สวยงามนะครับ โคมไฟในเก๋งนะครับ เครื่องเสียงบลูทูธ ตีตู้นะครับ ผ้าพรมปูนปัด พยางปูพื้น กระจกไฟฟ้า กระจกข้างเก็บไฟฟ้า แต่ลมแต่ไฟฟ้านะครับ เบาะหุ้มใหม่เหมือนเดิมนะครับ ทำสีทั้งภายนอกภายใน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าตัวนี้เราติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นไหนแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เป็นเครื่องรหัส หก เอช เอช หนึ่ง หก สูบ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เราได้มิกใหม่นะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย คันนี้ลูกค้าขอติดตั้งโทโบเพิ่มนะครับ ให้ท่านอาจารย์หลามติดตั้งโทโบใหม่ยกชุดนะครับ หม้อน้ำทำใหม่เป็นสี่ช่องความร้อน แหนบหน้าเรียงใหม่นะครับ ข้างละสิบตัว หลังข้างละยี่สิบ โช้คใหญ่สี่กระบอก คันชักคันส่งนะครับ ใหม่หมดแน่นปึกแน่นปึกนะครับ จากเครื่องยนต์หัวเก๋งคานหน้ามาที่ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกนะครับ เป็นจิฟฟี่แยกเพลาแยกล้อนะครับ ส่วนท่อเอสเลดรังเครื่องมือเลดติดตั้งให้ฟรีนะครับ ส่วนเฟืองท้ายนะครับ เป็นรุ่น สิบ ตันนะครับ สังเกตที่เฟืองท้ายจะเป็นรุ่นใหญ่กว่าปกตินะครับ ใหญ่กว่า เอฟ ที อาร์ บ้านเรานะครับ ส่วนเรื่องตัวกระบะสำหรับคันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นรถสั่งประกอบนะครับ ลูกค้าก็เลยเลือกความยาวที่ สี่ เมตร รวมฝาท้ายเป็น สี่ เมตร สิบ เซนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากันฝาท้ายแตกปากฉลามกันหงายครบนะครับ ส่วนรั้วนะครับ ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับเป็นแบบถอดไม่ได้สามรั้วถอดได้สองรั้วนะครับติดตั้งไปทั้งหมดห้ารั้วนะครับ ตะแกรงนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องถอดแล้วนะครับลูกค้าสามารถวิ่งได้สองหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นดัมเกษตรก็ดีดัมดินก็ดีนะครับ ลูกดัมนะครับเป็นกระบอกหกตันแกนใหญ่นะครับคือใหญ่สุดในตระกูลหกตันนะครับส่วนถังน้ำมันเบิกห้างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรหม้อแบตใหม่ นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับที่เป็นจุดขายเราก็คือเรื่องของการเช็คปั๊มโดยท่านอาจารย์ดาวเหนือดีเซลมีการรับประกันหลังการขายนะครับนะครับโลโก้ของท่านอาจารย์ดาวเหนือโลโก้ของส.บริสุทธิ์ของท่านอาจารย์รามโทโบ สำหรับรุ่นนี้นะครับเราเหลืออีกหนึ่งคันสุดท้ายนะครับยังไม่มีเจ้าของท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้ สวยแบบนี้นะครับติดต่อทีมงานกำนันได้นะครับ สำหรับคันนู้นนะครับเป็นแบบสี่ลูกรั้วถอดได้เขาเรียกว่าถอดสองถอดสี่ ติดตั้งตะแกรงโลหะให้เรียบร้อยนะครับวิ่งได้สองหน้านะครับสำหรับวิ่งข้าวก็ได้สามอุ้ม นะครับถ้าวิ่งดินนี่เหลือเฟืออยู่แล้ว สังเกตที่เฟืองท้ายนะครับจะเป็นเฟืองท้ายสิบตันลูกสุดท้ายของเรา ไล่รอบให้ใหม่นะครับ อย่างเช่นคันนี้ ลูกค้าวางเครื่องโทโบนะครับก็ต้องปรับจานเฟืองท้ายให้ใหม่เราได้แจ้งลูกค้าเรียบร้อย และเป็นโอกาสดีที่ลูกค้าจากอยุธยานะครับมาลองรถเองกับท่านอาจารย์เก๋มีการแนะนำนะครับมีการทดสอบที่โรงโม่นะครับท่านใดที่อยากจะได้รถรุ่นนี้ เรานำเสนออยู่ที่ แปดเก้าศูนย์ เค แปดเก้าศูนย์ เค มาขับกับเองแบบเจ้านี้รับไปเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทดาวเริ่มต้นที่ สองเก้าศูนย์ เค จัดได้ หกศูนย์ศูนย์ เค นะครับผ่อนสบายๆห้าปีหกสิบเดือนแบ่งชำระ สามเดือนครั้งนะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าทำสัญญาฟรีค่าโอนทะเบียนโอนฟรีทั่วไทยไปทุกขนส่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นกำนันไปที่พะเยาก็ดีสุโขทัยก็ดีนครสวรรค์ก็ดีฝากเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการรถดัมดินสองหน้านะครับไปลุยได้ทั้งภาคเกษตรวิ่งดินหินทรายนะครับต้องที่ส.บริสุทธิ์เท่านั้นส.บริสุทธิ์ยังเหมือนเดิมทุกวันนะครับซื่อสัตย์ชัดเจนเน้นคุณภาพทะเบียนโอนฟรีต้องที่ส.บริสุทธิ์เท่านั้นเชื่อผม